สวัสดีครับนายแว่น Channel ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเก่าๆนะครับ เกี่ยวกับเงินเข้าบัตรเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่ผ่านการยื่นอุทธรณ์และก็ผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเงิน สวัสดิการค่าน้ำค่าไฟของกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตารางเงินเข้าบัตรนะครับ ตามกำหนดเดิมเหมือนเดิมนะครับ คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็มีเงินซื้อของสามร้อยบาท และ วงเงินที่จะเข้าบัตรอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทในเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการยื่นอุทธรณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ และผู้ผ่านการยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ต่อไปก็ค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ได้ต่อ หนึ่ง ครั้งสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับที่จะใช้สิทธิ์โครงการค่าแก๊สได้ ต่อไป สาม ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้านะครับ ทั้งรถไฟต่างจังหวัด และก็รถบขส.ต่างจังหวัดนะครับส่วนวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นเบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ขั้นบันได แล้วก็เบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็เงินเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นอัตราเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากคณะรัฐบาล เพราะว่ายังไม่มีการผ่านครม.และกระทรวงการคลังก็ยังไม่มีนโยบายในการเพิ่มวงเงินเข้าบัตรแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นเงินเฉพาะผู้พิการที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้เบี้ยผู้พิการเพิ่มอีก สองร้อย บาท โดยโอนเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์นะครับ สำหรับผู้ที่มีบัญชีอยู่แล้ว แล้วก็ เข้าทางธนาคารนะครับ ผ่านบัญชีที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาททุกเดือนนะครับ จะได้เข้าทางบัญชี แล้วก็ผู้ที่ได้รับเป็นเงินสดนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปทำการทำสมุดบัญชีให้กับท่านนะครับและก็เรื่องข่าวลือข่าวปลอมนะครับ เกี่ยวกับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ เงินเข้าบัตรผู้พิการ หรือว่าเงินเพิ่มสวัสดิการการซื้อสินค้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลงกดเข้าไปดูพวกข่าวปลอมพวกนี้นะครับ เพราะจะท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ตรงความเป็นจริงนะครับ และจะพลาดสิทธิ์ ต่างๆเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ และก็สามารถ โทรสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับและก็เรื่องต่อไปนะครับ เกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าที่ผ่านการลงทะเบียนมาแล้ว หรือว่ารายใหม่ที่เพิ่งผ่านการอุทธรณ์นะครับ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ โดยยังไม่มีกำหนดสามารถลงทะเบียนได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ได้ตลอดระยะเวลาโครงการนะครับ และส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยลดค่า ft นะครับ โดย ทำการลดให้เป็นสองช่วงคือการใช้ไฟฟ้าหนึ่ง หนึ่งหน่วยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหน่วยถึงสามร้อยหน่วยตาม ข้อกำหนดของการไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นช่วงระยะที่สองนะครับ คือตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมนะครับ ก็ยังมีเวลาเหลือนะครับอีกสองเดือนนั่นเอง ส่วนเบอร์โทรและเว็บไซต์นะครับสำหรับการติดต่อลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ หรือว่าการประปาก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามในการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ